ครับสวัสดีครับหนุ่มพูลสวัสดิ์ พุ่มไชยครับผม คลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับว่าน พญาจงอางนะครับ แล้วก็บังเอิญอยู่ติดคลองด้วยผมก็เลย เป็นห่วง ที่ผมมาอัดคลิปในคลองนะครับนี่ที่เคยอัดอยู่ตรงนี้นะครับที่ในคลองที่มากินข้าวกินอะไร นะครับตอนนี้น้ำป่าเริ่มมานะครับเมื่อคืน ฝนตกทั้งคืนเลย นะครับผม เมื่อกี้ผมก็ ขน อุปกรณ์นะครับ <laughs> ที่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ ถ้าไม่ขนขึ้นมาเนี่ยนะครับรับรองได้ว่า มันลอยไปแน่นอนเลยนะครับนี่กาต้มน้ำร้อนพร้อมขานะครับ นี่นะครับ จันผาเมื่อวานได้มาจากสวนตาเล็ก นะครับผมว่าจะเอามาปลูกไว้แถวนี้นะครับ ก็เลยไปตั้งไว้ในคลองเมื่อวานน้ำน้อยเมื่อวาน นะครับ ก่อนผม โต๊ะ น้ำมาเร็วมากเลยนะครับนี่ เมื่อกี้ผมก็ขนดูทางลื่นเลยนะครับ วิถีชีวิตเนี่ยครับคนในสวน นี่ถ้าลื่นล้มนี่ อายเขานะครับ น้ำป่า กำลังมานะครับกำลังมา นี่เป็นพื้นที่เมื่อก่อนหน้านี้นะครับเมื่อวานก็ยังเป็นหินอยู่เลยนะครับนี่เป็นน้ำแล้วนี่ที่ผมนั่งต้มกาแฟนะครับ เห็นไหมครับนี่ผมลองเบิดหินนี่ว่า มันจะไปหมดหรือเปล่านะครับน้ำมาแรงมาก นะครับ นี่ครับพื้นที่ที่ผมนั่งกินข้าวครับเห็นไหมครับ นี่อู้ ดูมันพามาครับ ลักษณะของ การ ไหลของน้ำป่านะครับมันจะไหลเร็วมากเลยนะครับอันนี้นี่ถือว่าเริ่มมานะครับเริ่มมานะครับ อันนี้ขอนที่ผมทำที่รองโต๊ะนะครับผมก็เลยเอาเชือก มาผูกไว้กับรากนะครับนี่ นะครับเป็นแกนไม้เหมือนกันนะครับอันนี้ผมก็ได้มาจาก คลองที่มันไหลมานะครับไหลมากับคลองนี่นะครับพวกขอนไม้ ดูครับ นี่ผมผูกไว้นะครับ ขี้เกียจ ยกขึ้น เพราะว่ามันก็หนักใช้ได้อยู่นะครับแกนไม้ ก็เลยล่ามกับผูกไว้กับ รากของต้น ส้มกบนะครับผม นี่คือบรรยากาศล่าสุดนะครับผม เมื่อก่อนมันก็ท่วมนะครับท่วม ถึงนู่นนะครับต้นยางที่ผมตัดอยู่นะครับมันก็สูงใช้ได้นะครับแต่ มันไหลเร็วนะครับ แม่น้ำตรงนี้ก็เป็นคลองบางหมานนะครับเป็นคลองบางหมานก็มาจากนู่นนะครับต้นน้ำ ในอุทยานแห่งชาติเขาสกนะครับ ก็ตั้งน้ำ นะครับแล้วก็ทำน้ำลอดนะครับมาจากข้างบน แล้วก็จะไหลรวมกันนะครับที่คลองสก แล้วก็จะไหลลงสู่ คลองพุมดวงนะครับสู่แม่น้ำตาปีลงทะเลนะครับผม นี่ก็เป็นต้นน้ำนะครับน้ำกำลังเยอะพอดีเลย ครับ ผมหวังเบิดจังนะครับหวังเบิด ลูกหินผม นี่พวก เศษไม้ขอนไม้ต่างๆนะครับที่ ตัด ข้างๆคลองนะครับก็ถือว่าเป็นการชะล้างนะครับ คลอง อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าบางทีพวกเศษไม้อะไรต่างๆนะครับที่ ตัดไว้ตั้งไว้ข้างๆคลองมันก็จะไหลลงสู่เบื้องล่างนะครับ อันนี้ก็เป็นจิตสำนึกของแต่ละบุคคลเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับผม นี่น้ำกำลังไหลเลย <coughs> ถ้าน้ำเยอะกว่านี้ผมก็คงไม่ลงมาแล้วครับผม นี่น้ำมัน แค่หัวเข่า หรือขอนไม้ที่มันติด เราอยู่ป่าอยู่เขานะครับเราก็ต้อง เข้าใจวิถีธรรมชาตินะครับว่ามัน เป็นยังไงนะ กิ่งไม้ที่ ข้างบนเขา ล้มไม้แล้วก็ ตั้งไว้มันติด ลงไปแล้ว ถ้าติดตรงนี้ผมก็ขี้เกียจเก็บ ก็เลยต้องให้ไหลตามน้ำไปนะครับ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณ ทุกกำลังใจทุก การติดตามนะครับแล้วก็ ทุกๆข้อความนะครับที่ส่งมา ทุกคำติชมด้วยนะครับผม ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับวิถี สวนสวน นะครับวิถีชนคนเฝ้าสวน นะครับ คลิปหน้าเนี่ยผมก็คงจะได้มีโอกาส มานั่งทานข้าวในน้ำนะครับเพราะว่า พื้นที่ตรงนี้นะครับที่ผมนั่งทานข้าว นะครับที่ต้มน้ำร้อนอยู่ มันก็จะ เต็มไปด้วยน้ำที่ใสแจ๋ว นะครับหลังจากที่ น้ำวันนี้นะครับ พัดผ่านพ้นไป นะครับผม ขอบคุณนะครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหนุ่ม พูลสวัสดิ์ พุ่มไชยด้วยนะครับตามวิถีชนคนเฝ้าสวน นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ